แก่ตั้งแต่4งวดขึ้นหลังหมดแก่ถึง5งวดซ้อนแล้ว
โอ้ดีใจนำเด้อคือคักแท้
งวดเมื่อวานนี่แกได้400,000แม่เบิกทรัพย์
ปาติโทสาธุมากหมานแท้นี่
แกได้400,000แกโอนมาให้แม่50,000
อืม ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะหลังหวยออก ไปตามคุณแม่18งวดด้วยกันเนาะจ้ะ โอ้เขาแม่นขนาดได้เลขเพิ่นเดี๋ยวต่อสายก่อนพี่น้อง ไปรับสายเนาะคุณแม่
ฮัลโหลค่ะ
แม่เบิกทรัพย์ด้วยจ้า
อันแม่อันเสียงโทรศัพท์มันบ่มีแม่เลยบ่ได้แนม
โอ้ เป็นจังได
อันหลาน
เลขแตกซ่าซาย
มาติด เอ้าเลิกแม่ตอนที่อันเบิกทรัพย์โทรมาล่าสุดสายๆแม่ก็ปล่อยไป ที่664อัน9 9449กับ2 2442บ่แม่นบ่
แม่น
เออ
มันก็เขาเก้าสี่
กะเข้าเต็มๆ
อืม
โอ้ กะเข้าเต็มๆตัวน่ะ
แม่นจ้า แม่นอยู่เด้เนาะแม่เขาจักงวดแล้วแม่
อัน06กับ05แม่เขียนไว้หัวสมุดแม่ว่า0สิบ่มาแม่เลยบ่ปล่อย
จ้าโอ้เนาะ
มันก็แม่นปล่อยมันเข้าทั้งหมดทั้งล่างอีกคือเก่า
โอ้
แม่ก็มักศูนย์อยู่เด้แต่ว่า มาคิดไปคิดมาเอ๊ะในความฝันมันแม่นบ่เนาะฝันว่าสองจิตสองใจก็เลยเอา9449 2ตัวมากัน เอามากันไว้
จ้า
แม่นอยู่ค่ะเบิกทรัพย์ผู้อยู่เมืองนอกกัน
แม่น
ที่ว่าโทรเอาเบอร์น้ำเบิกทรัพย์ไปแก่ตั้งแต่4งวดขึ้นหลังหมดแก่ถึง5งวดซ้อนแล้ว
โอ้ดีใจนำเด้อคือคักแท้
งวดเมื่อวานนี่แกได้400,000แม่เบิกทรัพย์
ปาติโทสาธุมากหมานแท้นี่
แกได้400,000แกโอนมาให้แม่50,000
อืมดีใจนำเด้อแม่
จ้าคือว่าแม่ดีใจอยู่แต่มันแก
สิมีเงินเลี้ยงอัน ดูแลคนป่วยแล้วเนาะ
ดูแลคนป่วยมีแต่แกนั่นล่ะได้หลายสุเทียนน่ะ
สาธุเบิกทรัพย์ก็สิได้บุญไปนำ
อันล่ะเล่าว่าที่แรกรู้จักแม่ที่แรกแล้วว่าขอเบอร์โทรนำเบิกทรัพย์เด้อแม่ว่าซั่น
จ้า
บัดนี้แกก็เลยเป็นบุญสัมพันธ์กันกับแม่แกเลยได้
อื
บัดนี้ทุกขาเล็กขาน้อยนะที่เอาเบอร์นำเบิกทรัพย์โทรมาน่ะ
ม จ้า
ก็โอนมาให้ผู้ละ400 500เบิดมื้อเมื่อวานนี่
ค่ะ
ก็ดีอยู่เขาเจ้าก็ให้อยู่ผู้ละ300ก็มีผู้ถือกหน่อย
จ้าถือว่าหลาย
เขาเจ้าก็ใจบุญอยู่ดอกซุ้มเพิ่นใจบุญก็ได้
จ้า
ซุมใดบ่ถือก็บ่ได้โอนแล้วก็เจ้าก็บางคนก็ไปซื้อแต่สามตัว
เออแต่ว่าทางนี้
ว่าแม่
ดังแห้งอันได้ล่ะ49เนี่ยแต่เบิกทรัพย์ยังบ่ถูกเนาะอัน เลขอะได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้ซื้อ
เอามัน ดัง 44994น่ะ
ดัง
มันมาตรงกับของแม่ตัวแม่ได้ก้อนหมู่เนาะแม่ได้แต่มื้อที่แรกคุณ
เออ แม่น <coughs> มันตรงกัน
อันนั้น09กับ06มันเลขตัวเดียวกันแม่ก็ว่าอยู่โอ้ยกระเทียมมันมา
อุ้ย คักเนาะ
แม่ว่าเลขตัวเดียวกันกันบ่มา09กับ06เด้อพันบ้าน
ป้า
คันมาคิดไปคิดมาแล้วโอ้ยกันเข้าสามตัวก็สิมีศูนย์ซั่นดอกถ้าเข้าสองตัวนี่สิตัด9
เขา
9449กับ 4224มัก64แห้งนี่แม่64แม่ก็มักเด้
จ้า อุ้ยเออ
6กับ9น่ะมันตัวเดียวกันแม่ก็มัก
แม่นค่ะ แม่อัน เขาถือจักแสนก่อ
เขาได้400,000ไม่อันเบิกทรัพย์
อู้
เขาซื้อเบิด80,000ว่าซั่น
ถือ400,000ขนคิงลูกหยาบหยาบ
จ้า อันทุกงวดน่ะเขาได้งวดละเป็นแสนกว่าซื้อๆเขาบ่ได้หลายปานนี้มีงวดนี้เขาได้หลาย
คักคักเนาะค่ะแม่เนาะโอ้ยดีใจนำเด้อค่ะ
โอ้ยถ้าแม่แม่ปล่อย05กับ06ไปเขายังสิได้ทั้งบนทั้งล่างพู้นแหล้ว
จ้า
แม่เพิ่นกักไว้05 06แม่ย่านมันบ่เข้าก็สิได้กัก
จ้า บาดนี้อันเป็นจังไดเฮาต่องวด แม่มีต่องวดไป
ต้องงวดยังบ่ จ้าต้องงวดยังบ่ทันมีแนวมาต้องเที่ยอยู่
บ่ มี
แต่ว่าแม่อยากได้กองกฐิน อันไว้ถ้าเที่ยบุญกฐินแม่อยากมีเงินซื้อของใส่กองกฐินเตรียมไว้ให้มันครบว่าซั่นพอดีเขาว่ามาที่16แม่เอาดีๆเด้อแม่สิเอาหลายก็ได้กองกฐินเขาว่า
จ้า
โอ้ยสาธุสันดอกแม่ได้เด้อสันดอกแม่สิเอาตัวละซื้อสันดอกว่า
อืม วันที่เท่าใดล่ะแม่กฐิน
บ่ทันได้รู้มันดูเหลืออีกโดนอยู่แต่ว่าแม่เว้าไว้นั่นแหม
จ้า
แม่อยากได้เห็นไหมเพราะว่าแม่อยาก้
โอ
ของครบ
ค่ะค่ะเว้าไว้งวดสิมานี่เนาะ
ไปใช้กองกฐิน จ้าก็สิเตรียมเงินไว้จังซี่นะคันมันได้
จ้าจ้า โอ้ย ดีใจนำคุณแม่ ถือ400,000เขาให้50,000บ่แม่
จ้า
ป้าดติโทดีใจนำเด้อสิได้มีเงินซื้อกับข้าว
แม่ก็ว่าให้ 40,000นั่นล่ะบัดนี้ก็เลยโอนมาให้เพิ่มอีก
จ้าเพิ่นได้หลายเนาะเป็นตาใหายอยู่ดอกต้องว่า400,000พู้นน่ะ บาดนี้อันต่องวด บ่มีเลยบ่แม่ต่องวดมักตัวใดมีวิ่งบ่
สัมภาษณ์อยู่เว้าสัมภาษณ์กับเพิ่นอยู่นั่งอยู่โต๊ะนี่ล่ะ
จ้าจ้า
นี่แม่อยู่อันทั้งร้านอันโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อ
เขาโทรหาแม่ค่ะแม่มาธุระ เขาบ่เห็นเขาโทรหา
จ้า มักตัวใดก็แม่
จ้า
มักตัวใดก็
แม่บ่ทันได้ว่ามากดอกลูกแม่บ่แม่นั่งสมาธิเบิดคืนแม่เลยบ่ทันได้มีแนวมาต้องปานใด
เดี๋ยวถ่าอีกจักหน่อยเนาะให้ FC พิมพ์มารอไว้เนาะแม่เนาะ
บ่ทันได้มีหลาย จ้า จ้าตายอีกจักอัน6-7 มื้ออาทิตย์หนึงพุ่นละแม่สิบอกดอก
จ้าเดี๋ยวก็สิโทรหาเรื่อยๆหาแม่ได้ไวฝันไวเนาะ
เออหาฝันไว้ก็สิ นั่นโอ้ยแม่บอกไปเบิดลังเทียมันหลายคนหลายแม่เมื่อยสิการบอกแม่ก็บอกไป46กับ49เท่านั้น
โอ้
ของครู
จ้าบอกเขาเบิ่งทางช่องก็ได้มีแต่ผู้โทรบ่มีผู้เบิ่งเด้ <laughs> ผู้เฮ็ดสิบ่ได้ยอดที่นี่
เออเบิ่งจ้าอันเบิ่งอยู่เขาเจ้าก็ได้น้ำหลายอยู่เขาเจ้าก็ว่ามันเบิกแต่เป็น้ละค่ะ
ติ โอ ดีใจนำเนาะ
จ้า
คันเลขเขานี่เฮาก็ได้ทั้งบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดหน้านี่บอกปู่คักๆเด้อแม่เด้อ
เท่านี้ล่ะเด้อสนาเด้อ จ้าแม่เฮ็ดธุระอยู่เท่านี้ล่ะ
โอ้แม่อยู่ไสนี่
โอ้แม่อยู่นอกบ้านดิเดี๋ยวนี้ แม่มาเพีย
<laughs>
แม่มากับคนหลายอยู่
ติไปเฮ็ดร้านโทรศัพท์ติ
อันจ้าจ้าเท่านี้ล่ะ
จ้าจ้าโอ้ยขอบคุณแม่
เออก็ขอบคุณตัวน้ำมันล่ะ
จ้าโอ้ยดีใจนับเนาะ
ผู้ตามท่าน
จ้า แม่ฝันแม่นอีหลีเด้
<laughs> แม่นบ่
เนาะ แม่นอยู่
<laughs>
เอาเขาสิพิมพ์ว่ารอไว้ FC ก็ได้คือฝันตองวดนี่มันสิแม่น
แต่สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้
จ้าจ้าเอา
โอ้โอ้
สวัสดีจ้า
มาพี่
เอาพี่น้องคะคุณแม่เพิ่นกะกำลังยุ่งอยู่เพิ่นดีใจเนาะค่ะโอ้ยดีใจน้ำเด้อพี่น้อง ดีใจน้ำผู้เพิ่นถือเลขค่ะเบิ่งทางช่องกะได้โชคได้ลาภว่าสั่น400,000โอ้ยจะแม่นดีใจน้ำเนาะก็ดีใจน้ำคุณแม่พร้อม เขาถือหลายเขาก็เลยให้คุณแม่ซื้อกับข้าวตั้ง50,000 บาท สุดยอดเลยค่ะ เป็นคนดีมีน้ำใจเนาะจ้าเนาะทางช่องกะถือว่าได้บุญในครั้งนี้กับคุณแม่ คุณแม่ฝันแม่นแต่เพิ่นลำบากหลายเพิ่นบ่มีเงินซื้อ ค่ะคันสิซื้อกับค่าน้ำปูน้ำปลาเพิ่นเลี้ยงคนป่วยพร้อมเนาะค่ะเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะคะ ค่ะถ้าเพิ่นบอกแม่นกะอาศัยกินน้ำลูกน้ำหลานเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยได้มาออกทางช่องเบิกทรัพย์นี่ หลายงวดละค่ะก็เพิ่งสิมาดังงวดวังหันนี่เนาะเลขก็แตกสะแตกซ่ายงวดนี้ให้พิมพ์ว่ารอเด้อพี่น้องผู้ใด สิเอาแนวทางจากเพื่อนพิมพ์บาล่อแนวทางมีข่าวมีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโชคลาภแล้วแต่ดวงเด้พี่น้อง ค่ะ เขาบอกซื้อ94ก็บ่ซื้อได้คันดวงบ่มาเนาะ ค่ะ ดวงดีซื้อตัวใดก็ถือคือว่าหั่นล่ะอันนี้ก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็ดีใจนำคุณแม่หลังจากรุ่นกันมาเนาะตลอดระยะเวลา10กว่ามื้อบาทก็สิมาลุ้นนำคุณแม่อีกงวดวันที่16กันยายน2567สิมานสิปังบอมารุ่นนำคุณแม่18งวดเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านช่องนะคะสิได้นำเสนอแนวทางในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อแต่ขอโทษขออภัยหลายอาจารย์ที่แอดว่าได้ตาม เพราะว่าลงคลิปไปคนบ่เบิงเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ตาม คันคนเบิงหลายเบิกทรัพย์ตามสุดๆเลยค่ะเอาสวัสดีค่ะ